สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราอีกแล้วนะคะในรายการวลัยลักษณ์ Hospital Zoom
วลัยลักษณ์ Hospital อยู่กับพี่แซง
และน้องโบค่ะ
ในช่วงของการพัฒนาโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ น้องโบคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลเนี่ยน้องโบจะนึกถึงอะไรคะ
ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลเราก็ต้องคิดถึงหมอหล่อๆพยาบาลสวยๆการให้บริการแบบใจดีความทันสมัยแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่แซง
น้องโบเนี่ยนึกถึงอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะเนี่ยแต่วันนี้ค่ะพี่จะพาน้องโบนะคะ
ค่ะ
ไปชมแผนกแผนกหนึ่งค่ะ เวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบาย และจำเป็นที่ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ
อ
นั่นก็คือ
ื มอืม
แผนกผู้ป่วยในค่ะ
อ้าวอยากไปชมแล้วค่ะพี่แซงว่าเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องโบและท่านผู้ชมนะคะ ไปชมพัฒนาการของแผนกผู้ป่วยในของเราว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมการก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ
อื
พอเมื่อใกล้จะเปิดเนี่ยเราจะเปิดอีกกี่เตียงนะคะสำหรับรองรับผู้รับบริการของภาคใต้ค่ะ
ม ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะคะ จะถามว่าตึกผู้ป่วยในค่ะสามัญไปทางไหนคะ
เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะพี่เลขาตอนตอนนี้ค่ะที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะแล้วก็เรายืนอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อาคาร C ชั้น เจ็ด ค่ะ เป็นตึกผู้ป่วยในสามัญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เลขาพยาบาลที่นี่สวยๆเหมือนกันทั้งหมดเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ พยาบาลที่นี่สวยหมดทุกคนเลยค่ะ
อ
แต่ว่านอกจากสวยแล้วนะคะก็พยาบาลที่นี่ยังมีการให้บริการทางด้านสุขภาพเป็นเลิศใจดีพึ่งได้ด้วยนะคะ
ืม ค่ะ โอ้โหว่าจะเป็นเป็นพยาบาลต้องคิดหนักเลยนะคะ
ใจดีแล้วก็พึ่งได้ด้วย
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ค่ะ
า
ค่ะพี่เลขาแล้วพอเราใกล้เปิดโรงพยาบาลนะคะเราจะมีแผนเปิดผู้ป่วยสามัญนะคะประมาณกี่เตียงคะ
ค่ะ เราก็จะเริ่มเปิดให้บริการทั้งหมด สามสิบ เตียงก่อนค่ะ
ค่ะ
เราก็จะแบ่งเป็นผู้หญิง สิบสอง ค่ะ ชายสิบสองล่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กอีก
อืม
หก ค่ะ
อ๋อ
โอ้ที่เห็นกว้างๆนี้ก็คือทั้งหมดนี่สามสิบเตียงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่เลขาแล้วแผนกผู้ป่วยในของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วต้องมีความพิเศษค่ะ เพราะว่าที่เราเนี่ยค่ะเป็นการให้บริการทางการแพทย์ และก็เป็นการรักษาพยาบาลชั้นนำของภาคใต้ค่ะ
อ
เราจะทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นค่ะ
ืม ค่ะ
ให้การบริการทางด้านสุขภาพด้วยความครอบคลุมรวดเร็วถูกต้องปลอดภัยทันสมัย มีความเป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาเป็นผู้นำอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ไม่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปแนะนำนะคะ ห้อง Negative Pressure ของเราค่ะ
โอ้ได้เล
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ยค่ะไปเลยค่ พี่เลขาตอนนี้เรายืนอยู่หน้าห้องอะไรคะ
อันนี้เรายืนอยู่หน้าห้อง negative pressure ค่ะ ซึ่งเป็นห้องความดันลบค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วห้อง
อ๋อ
negative pressure หรือว่าห้องความดันลบอะค่ะ คือคือห้องอะไรคะพี่ลี
ก็คือห้องที่มีความดันอากาศภายในน้อยกว่าความดันอากาศภายนอกค่ะเพราะว่าเราสำหรับไว้ผู้ป่วยที่มีการแพร่กระจายเชื้อทางอากาศค่ะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันการกระจายเชื้อไปสู่คนอื่นค่ะ
อ๋อ แล้วผู้ป่วยที่จะอยู่ในห้องนี้อะค่ะจะต้องเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัณโรคค่ะ โรคโควิดค่ะโรคซาร์
โควิด
โรคไข้หวัดนกค่ะ แล้วก็โรคอีสุกอีใสเป็นต้นค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ดูจากหน้าห้องแล้วพี่แซงมีอุปกรณ์ต่างๆน่าเข้าไปด้านในมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่เลถ้าไงเดี๋ยวรบกวนพี่เลพาเราชมด้านในหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
พี่แซงคะขนาดหอผู้ป่วยในสามัญเนี่ยค่ะยังอลังการขนาดนี้ไม่คิดเลยว่าหอผู้ป่วยในพิเศษเนี่ยจะอลังการขนาดไหนค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่ะน้องโบ วันนี้นะคะพี่คงไม่สามารถพาน้องโบไปชมหอผู้ป่วยพิเศษได้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วค่ะน้องโบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และเราก็สามารถติดตามชมได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ค่ะ ที่เพจ Facebook ของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะน้องโบ
ใช่แล้วถ้าอยากชมเออ
หอผู้ป่วยในพิเศษ
อ่าหอผู้ป่วยพิเศษแล้วก็พยาบาล
กับพยาบาลสวยๆ
สวยๆอีกท่านหนึ่งนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
วันจันทร์หน้านะคะ
วันนี้น้องโบพี่เสกต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ